ครับพี่น้องหญ้าสวยหญ้างาม อำนวยการเกษตรครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เฮ็ดยีสต์เพื่อสิหมักใส่กับเปลือกล่างมันสำปะหลังครับ นี่คือถังหมักยีสต์อันนี้ยีสต์ผมกำลังกินน้ำตาลทรายแดง กินเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็จังสิเอา ยีสต์ตัวนี้นะครับเอายีสต์ตัวนี้ที่ผม เลี้ยงยีสต์นี่ แล้วผมยังสิเอาใส่ในโอ่ง นะครับเพื่อตีออกซิเจนให้มันเจริญเติบโตขึ้น แล้วผมก็จังสิไป กรอกใส่ถุงเปลือกล่างมาครับ นี่ยีสต์มันเจริญเติบโตขึ้นมา ผมย่านมันเหี่ยออกจากถังเดี๋ยวผมตักออกก่อน นี่นี่ผมจะตักออกเอามาใส่นี่ นี่ครับ ใส่ลงไปในนี่ เออโอ้ยดีครับมื้อนี้ผมใส่น้ำตาลสามโล ยีสต์ ถุงหนึ่งนะครับ ยีสต์ห่อหนึ่ง ยีสต์ห่อหนึ่งผมใส่น้ำตาลทรายแดงสามโล ละลายให้มันเข้ากัน มันมันสีล้น เดี๋ยวผมตักออกกันครับตักมาใส่โอ่ง ตักมาใส่โอ่ง เดี๋ยวผมสิว่างไว้นี่ก่อนนี่ละอยู่นี่ก็มีออกซิเจนตีตลอดครับ ออกซิเจนตีตลอดเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง อ่า เปลือกล่างที่ผมเตรียมไว้ นี่ครับอยู่ในกระสอบสิเป็นเปลือกล่าง อันนี้บรรจุใส่กระสอบไว้ก่อนครับ ถุงละสามสิบโล นะครับสามสิบโลสีใส่กระสอบไว้ ผมเปิดปากทา ครับนี่ใส่กระสอบไว้ บรรจุสั่งกิโลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตั้งแต่สิเอายีสต์ นะครับเอายีสต์นี่ มาเทลงนี่แล้วก็จังสิมัดถุง ไปทส่งลูกค้านะครับ มือนี้เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดสองตัน นะครับเฮ็ดสองตัน เอาจังค่อยถาเบิ่งครับ รออีกจัก ข้าว ผมก็จังสิเอายีสต์มาเทลงในถุงนะครับเทลงในนี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็มันจุส่งลูกค้าครับก็ยังสิมีการสับหญ้านำมื้อนี้